Look good เจ็ดเรื่องแปลกที่ผู้ชายมองว่าเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยแล้วว่าในตัวผู้หญิงมีหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวที่สามารถดึงดูดความสนใจจากผู้ชายได้แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่านั้นมันรวมถึงเจ็ดเรื่องแปลกๆเหล่านี้ด้วย ซึ่งหากดูเพียงหัวข้อของมันอาจจะเป็นเรื่องเลยเชื่อแต่คุณอาจจะเข้าใจที่มาที่ไปและความรู้สึกของผู้ชายมากขึ้นเมื่อได้ลองอ่านเมื่อได้ลองฟังเหตุผลที่พวกเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับเว็บไซต์ o f w o m e n s h o k c o m ขอบอกไปก่อนเลยว่าบางเรื่องเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงเลยจริงๆ 1. ผู้หญิงที่มีความกลัว ความกลัวเป็นเรื่องแรกที่อาจทำให้ผู้หญิงหลายคนรู้สึกประหลาดใจแต่อย่างไรก็ตามมีผู้ชายจานวนไม่น้อยเลยที่มองว่ามันเป็นสเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิงที่ทำให้พวกเขาลหลงไหลเนื่องจากเวลาที่พวกเขาเห็นผู้หญิงแสดงความกลัวออกมาในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเหมือนเป็นช่องว่างที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้เข้าไปช่วยเหลือพร้อมกับกลายเป็นฮีโร่ในสายตาของผู้หญิงคนนั้นไปในตัว 2. ผู้หญิงที่กล้าเปิดเผยตัวตนเชื่อว่าเรื่องนี้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทําให้ผู้หญิงหลายคนรู้สึกเสียหายไปแพ้กันเพราะก่อนหน้านี้คงคิดกันมาตลอดว่าผู้ชายมักจะมองผู้หญิงที่เสื้อผ้าหนาผมเป๊ะตั้งแต่หัวจะรดเท้าซึ่งความจริงแล้วผู้ชายส่วนใหญ่กลับมองว่าผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองและอยู่ในลุคที่ดูเป็นธรรมชาติเสื้อผ้าธรรมดาแต่งหน้าพอประมาณหรือไม่แต่งหน้าเลยเป็นคนที่ดูมีสเสน่ห์มากกว่าเสียอีก 3. ผู้หญิงที่สวมแว่นกันแดดมีผู้ชายจํานวนไม่น้อยอีกเช่นเดียวกัน ที่มองว่าผู้หญิงสวมแว่นกันแดดเป็นผู้หญิงที่มีสเสน่ห์มากๆสําหรับพวกเขาส่วนสาเหตุนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าจํานวนคนที่สวมแว่นกันแดดมีน้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนทั่วไปก็เลยทําให้พวกเธอกลายเป็นจุดเด่นในคนหมู่มากและเป็นส่วนที่ทําให้ผู้หญิงดูลึกลับนาค้นหาเมื่ออยู่หลังเลนแว่นตาสีเข้มเหล่านั้นก็ได้ 4. ผู้หญิงที่สวมเสื้อผ้าลายพาง สำหรับผู้ชายที่มองว่าผู้หญิงมีเสน่ห์มากกว่าที่เคยเมื่อสวมชุดลายพรางก็จะให้เหตุผลว่ามันทําให้พวกเขารู้สึกเหมือนเพื่อนชายที่พร้อมจะรุยไปกับพวกเขาในทุกสถานการณ์โดยเฉพาะกิจกรรมีิเสียงอันตรายหรือกีฬากางแจง้ตงต่างๆแต่ทั้งนี้ก็ไม่จําเป็นต้องสวมเสื้อผ้าลายพรางตลอดก็ได้เพราะผู้หญิงที่สามารถพูดคุยในเรื่องที่เขาชอบก็ดึงดูดความสนใจจากเขาได้เช่นกัน 5. ผู้หญิงที่กําลังแต่งหน้า แม้ผู้ชายหลายคนจะชอบบ่นเรื่องการแต่งหน้าของผู้หญิงแต่หากพวกเขาเป็นผู้หญิงที่กำลังแต่งหน้าก็ทำให้พวกเขาเพ้อหลงเสน่ห์โดยไม่รู้ตัวเช่นกันที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการแต่งหน้าถือเป็นเรื่องที่น่าอาัศจรรย์สำหรับพวกเขาและคิดว่าเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเท่านั้นที่จะทำได้อีกทั้งยังรู้สึกว่าสไตล์การแต่งหน้าของแต่ละคนก็เป็นส่วนที่ทำให้ผู้หญิงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย 6. สำเนียงการพูดของผู้หญิงผู้หญิงหลายๆคน มกรู้สึกอับอายหากมีสำเนียงการพูดที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นๆและยังคงรู้สึกเช่นนั้นตลอดมาจนกลายเป็นปมดอยอย่างหนึ่งของตัวเองทั้งที่จริงแล้วสำเนียงการพูดที่แม้จะแปลกออกไปบ้างแต่มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแต่อย่างใดอีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ผู้ชายมองว่าเป็นจุดที่น่ารักและมีสเสน่ห์อีกด้วย 7. ริ้วรอยบนหน้าท้องหลังการตั้งครรภ์สำหรับคนที่เคยผ่านการตั้งครรภ์มาแล้ว จะรู้ดีว่าริ้วรอยบนหน้าท้องมันเป็นเรื่องที่สร้างความกังวลได้มากทีเดียวดังนั้นหลายๆคนก็นเลยพยายามหาวิธีกำจัดมันออกไปในทางตรงกันข้ามผู้ชายกลับมองว่าริ้วรอยเหล่านั้นมันทำให้พวกเขารู้สึกลงรักผู้หญิงคนนั้นมากขึ้นเพราะมันเตือนให้เขาคิดถึงตอนที่คุนอุ้มท้องลูกของเขาอยู่เสมอนั่นเองเชื่อว่ามีหลายข้อเลยนะที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกสะพรายไม่น้อยที่ได้รู้ความจริงว่าทั้ง7เรื่องที่กล่าวไปเนี้ย เป็นเสน่ห์ของตัวเองด้วยฉะนั้นหากมีอยู่แล้วพยายามรักษามันเอาไว้หรือทําให้ผู้หญิงเข้าใจความคิดความรู้สึกของผู้ชายมากขึ้นนะครับรูปร่างดีบุคลิกดีทันสมัยไปกับเรา Look good ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝาก s u b ส c r i b e พวกเราด้วยนะครับ